สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับ วันนี้พบกันในรายการพระบ้านเครื่องรางของสะสมราคาแบ่งปันหลักร้อยนะครับเนาะใน อี พี ที่หกสิบเก้าแล้วนะครับ วันนี้ผมนำพระบ้านเครื่องรางของสะสมนะครับผมมาแบ่งปันพี่ๆทั้งหมดสามสิบสองรายการนะครับ หากพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์นะครับเบอร์โทรนะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์มาได้เลยนะครับผมในเบอร์นี้ก็ได้นะครับผมหรือว่าจะเป็น ไลน์ แอดของทางช่องก็จะเป็น แอท หนึ่ง เจ็ด สี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับ นะครับผมพี่ๆท่านใดสนใจก็อย่าลืมติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับผม ผมสะดวกตอบพี่ๆตลอดเลยนะครับพี่ๆทักมาโทรมากันได้นะครับผม รับประกันพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผมจะได้รับพระตรงตามในคลิปวิดีโอนี้แน่นอนนะครับผม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมลองเลือกลองดูลองชมมันก่อนได้นะครับผมพระบ้านของเก่าเก็บสะสมราคาแบ่งปันหลักร้อยโดยช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนี้เนาะครับเนาะมาเริ่มกันที่รายการแรกเลยนะครับเนาะมาเริ่มกันที่รายการแรกเลยนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดด่างนะครับผมหลังยันสีนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะรายการที่หนึ่งนี้ผมเปิดในราคาห้าร้อยบาทนะครับผมเปิดในราคาห้าร้อยบาทนะครับเนาะ นี่นะครับผมผิวเดิมๆเลยนะครับ พี่ๆลองดูลองชมก่อนได้ครับ พระองค์จริงๆนะผมก็จะสีแบบในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับเนาะไม่ผิดเพี้ยนไปจากนี้นะครับผม นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ มีภาพเพิ่มเติมให้ชมนะครับเนาะแต่อย่างไรในคลิปวิดีโอนี้ก็จะชัดที่สุดแล้วนะครับผมเพราะว่าลงกล้องส่องนะครับผมก็จะเห็นเนื้อพระโดยชัดเลยนะครับ ในรายการต่อมาจะเป็นรายการที่สองนะครับเนาะในรายการที่สองนี้นะครับผมก็จะเป็น ชินราชใบเสมานะครับผมชินราชใบเสมานะครับ นี่นะผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับผม ลองดูลองชมก่อนได้ครับในรายการนี้ผมเปิดในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับเนาะเปิดในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทครับ สนใจหลายรายการมีราคาพิเศษให้นะครับพี่ๆหรือหากพี่ๆท่านใดเป็นลูกค้าประจำ เอ่อเคยเช่าหาประจำกับทางช่องอยู่แล้วนะครับผมผมมีราคาพิเศษให้นะครับลองทักมาก่อนได้นะครับเนาะนี่นะครับผมนี่จะเป็นองค์ที่สองนะครับ ชินราชใบเสมานะครับเนาะ ลองดูผิวลองดูเนื้อกันก่อนได้ครับพี่ๆถูกใจก็อย่าลืมติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเนาะ ในเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับหรือว่าจะโทรมาอ๋อหรือว่าจะเป็น ไลน์ แอดนะครับผม หนึ่ง เจ็ด สี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรก็สามารถแอดไลน์มาได้เหมือนกันนะครับเนาะ จะเป็นองค์ที่สองแล้วนะครับผม ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สามนะครับ ในรายการที่สามนี้จะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับผมเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรรุ่นแรกนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองลงกล้องให้ดูนะครับ ทุกองค์มีภาพเพิ่มเติมนะครับเนาะผมขออนุญาตซูมแป๊บนึงนะฮะทุกรายการมีภาพเพิ่มเติมนะครับ นี่นะครับผมเนื้อจะสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับ รายการที่สามนี้ผมเปิดในราคาห้าร้อยบาทนะครับเนาะเปิดในราคาห้าร้อยบาทครับ ลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับถูกใจก็สามารถทักมาได้เลยนะครับเนาะมีภาพเพิ่มเติมให้ชมนะครับ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆท่านใดอยากจะเช่าหากับทางช่องครั้งแรกนะครับผมผมแนะนำให้เลือกเป็นเก็บเงินปลายทางไปก่อนนะครับเนาะ ถ้าได้รับของตรงตามในคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ในอนาคตพี่ๆก็สามารถกลับมาเช่าบูชาได้อีกนะครับเนาะ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สี่นะครับผมในรายการที่สี่นี้ก็จะเป็น พระยี่สิบห้าศตวรรษนะครับผมพระยี่สิบห้าศตวรรษนะครับ เนื้อสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับผม รายการนี้นะครับผมเปิดที่สี่ร้อยห้าสิบนะครับผมเปิดที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ทุกรายการนะครับผมจัดส่งฟรีนะครับผม ทุกรายการจัดส่งฟรีนะครับเนาะนี่นะครับผมผิวเดิมๆเนื้อเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ คมชัดมากเลยนะครับเนาะสวยเลยนะครับผมวิดีโอนี้ผมจะ ถ่ายชัดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะพี่ๆได้รับชมกันในช่องทาง YouTube นะครับ พี่ๆท่านใด ชอบใจนะผมก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะให้แจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปนะครับผมก็จะลงทุกๆวันนะเวลาหกโมงเช้าของทุกๆวันเลยนะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ห้าแล้วนะครับผม ในรายการที่ห้านี้นะครับผม อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับผมเหรียญหล่อหลวงโบราณหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับเนาะในรายการที่ห้านี้นะครับผมเปิดในราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับ เจ็ดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเจ็ดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับ ลองดูลองชมกันที่ชอบใจกันก่อนได้นะครับ มีภาพเพิ่มเติมให้ชมนะครับผมทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับเนาะ พี่ๆท่านใด ไวนะครับผมก็จะได้ของดีไปนะครับผม ของดีๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับใน อี พี นี้นะครับผม อี พี ที่หกสิบเก้าแล้วนะครับเนาะ ผู้ติดตามของทางช่องก็ครบ หนึ่งพันสี่ร้อย ผู้ติดตามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมผมขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเป็นอย่างมากเลยนะครับเนาะ นี่นะครับผมผมก็จะพยายามหาเช่าพระบ้านพระแบ่งปันมาแบ่งปันพี่ๆในช่องทาง YouTube นะครับผมราคาหลักร้อยเลยนะครับ อันนี้จะเป็นรายการที่หกนะครับผมจะเป็นเจ้าสัวดอกพิกุลนะครับเนาะเจ้าสัวดอกพิกุลครับ รายการที่หกนี้ผมเปิดในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเปิดในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับเนาะ หากสนใจก็อย่าลืมแอดมาสอบถามได้นะครับผมใน ไลน์ แอด หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับ หรือว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ตรง ตรงล่างคลิปวิดีโอนี้ก็มีนะผมจะมีให้สแกน คิว อาร์ Code อยู่นะครับพี่ท่านใดสะดวกแบบไหนนะครับก็สามารถทักมาได้ในแบบนั้นเลยนะครับผมทั้งเบอร์โทรทั้ง ไลน์ แอด แล้วก็ ไลน์ ส่วนตัวของผมนะครับเนาะอันนี้จะเป็นรายการที่หกแล้วนะครับผมเจ้าสัวดอกพิกุลนะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่เจ็ดนะครับผมในรายการที่เจ็ดนี้จะเป็นกะลาแกะราหูอมจันทร์นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะ นี่นะครับผม พี่ๆลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับ สวยมากเลยนะครับนอกในรายการที่เจ็ดนี้นะครับผม สำหรับรายการที่เจ็ดนี้นะครับผมผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับเนาะหกร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆลองดูกันก่อนได้นะครับผมสวยๆเดิมๆทุกรายการเลยนะครับ ลองชมกันให้ชอบใจนะครับผมก่อนที่จะสั่งเช่าบูชานะครับผมจัดส่งทุกวันนะครับพี่ๆรอรับพัสดุได้เลยนะครับเนาะภายใน สองถึงสาม วันนะครับขออนุญาตสักครู่นะครับพอดีว่ามือไปชนกล้องนะขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับผม ราหูอมจันทร์นะกะลาแกะนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับเนาะ สวยมากเลยนะครับผมในรายการที่เจ็ดนี้นะครับ ลองดูลองชมกันให้ชอบใจกันก่อนได้เลยนะครับผมวันนี้ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะ นี่นะครับผม ร้อยจานแบบนี้เลยนะครับ ใครไวใครได้นะแต่ละรายการนะครับผม สวยมากเลยนะครับผมในรายการที่ใน อี พี ที่หกสิบเก้านี้นะครับผมในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่แปดนะครับผมในรายการที่แปดนี้ก็จะเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ นี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะ เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วในรายการที่แปดนี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับผมหกร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับเนาะ เปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมหกร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะ ลองดูลองชมกันให้ชอบใจกันก่อนได้เลยนะครับผมหากชอบใจก็อย่าลืมทักมาสอบถามกันได้นะครับผม ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่เก้าแล้วนะครับผมในรายการที่เก้านี่จะเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับเหรียญเสมาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพผิวเดิมๆเนื้อเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ไม่ผ่านการชำระล้างผิวแต่อย่างใดเลยนะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะในรายการที่เก้านี้เอาในราคาห้าร้อยบาทนะครับผมเปิดในราคาห้าร้อยบาทนะครับ หากราคาโดนใจพี่ๆก็อย่าลืมทักมาขอปิดกันได้นะครับผมเพราะเราว่าแต่ละรายการนะผมมีเพียงหนึ่งองค์นะครับผมปิดแล้วปิดเลยนะครับ รับประกันพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผมจะได้รับพระตรงตามในคลิปวิดีโอนี้แน่นอนเลยนะครับเนาะ นี่นะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะในรายการที่เก้านี้นะครับ เหรียญเสมาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบแล้วนะครับเนาะในรายการที่สิบนี้จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพลีนะครับ ในรายการที่สิบนี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมสำหรับพระปิดตาหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพลีนะครับผม นี่นะครับผมด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะ พี่ๆท่านในสายหลวงปู่โตนะครับผมลองพิจารณาลองดูลองชมรายการนี้ก่อนได้นะครับผม หากมีเสียงรบกวนประการใดผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นรายการที่สิบแล้วนะครับเนาะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ สภาพเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับเนาะหายากมากเลยนะครับผมในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมในรายการที่สิบเอ็ดนี้ก็จะเป็นพระพุทธชินราชนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเช็ดสักครู่นะครับผมเพื่อให้เวลาลงกล้องก็จะได้ชัดๆนะครับเนาะ พระพุทธชินราชนะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับเนาะเลี่ยมกันน้ำนะครับพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับ ในรายการนี้นะครับผมในรายการที่สิบเอ็ดนี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับห้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับผมหากชอบใจก็อย่าลืมติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับ สวยๆเดิมๆทุกรายการเลยนะครับผมพระบ้านพระสะสมเครื่องรางของขลังนะครับผมราคาแบ่งปันหลักร้อยนะครับติดตามได้ที่ช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนี้เลยนะครับผมเวลาหกโมงเช้าของทุกๆวันนะครับ นี่นะผมในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบสองนะครับผมในรายการที่สิบสองก็จะเป็นเบี้ยแก้นะครับ เบี้ยแก้นะครับเนาะนี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ พี่ๆท่านในสายเครื่องรางนะครับในรายการที่สิบสองนี้ลองพิจารณาลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับ เบี้ยแก้ในรายการที่สิบสองนี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมแปดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมแปดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเจ้าของเดิมแกเก็บพระดีมากนะครับผมในบ้านนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับเนาะ ลองพิจารณาลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับผม พระบ้านนี้เครื่องรางบ้านนี้นะสวยๆทุกรายการเลยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นประมาณนี้นะผมใต้ฐานนะครับ ลองดูได้นะครับผมสวยมากเลยนะครับเนาะในรายการที่สิบสองนี้นะครับเปิดเพียงราคาแปดร้อยบาทนะครับผมแปดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบสามแล้วนะครับเนาะในรายการที่สิบสามนี้ก็จะเป็นขออนุญาตนะครับในรายการที่สิบสามนี้ก็จะเป็นเขี้ยว เสือหลวงพ่อปานนะครับผมเครื่องรางหลวงพ่อปานนั่นเองนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะในรายการนี้ผมเปิดในราคาแปดร้อยบาทนะครับเนาะเปิดในราคาแปดร้อยบาทนะครับลองดูลองชมกันให้ชอบใจกันก่อนได้เลยนะครับผมหากชอบใจก็สามารถทักมาขอเช่าบูชาได้นะครับผม สวยๆเดิมๆเหมือนในคลิปวิดีโอนี้แน่นอนนะครับผมสีไม่มีผิดเพี้ยนไปจากนี้เลยนะครับ สีจะเหมือนที่พี่ๆเห็นเลยนะครับผม สวยธรรมชาติเลยนะครับเนาะ นี่นะครับผมในรายการที่สิบสามนะครับผมเครื่องรางหลวงพ่อปานนะครับผม ใต้ฐานก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม สวยมากเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับอันนี้จะเป็นรายการที่สิบสามแล้วนะครับเนาะ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบสี่นะครับผมในในรายการที่สิบสี่นี้ก็จะเป็นเครื่องรางเหมือนกันนะครับผมเครื่องรางหลวงพ่อปานเหมือนกันนะครับ ในรายการที่สิบสี่นี้ผมขอเปิดในราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับผมเปิดในราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับ ผมจะลองลงกล้องให้ดูทุกมุมนะครับพี่ๆหากพี่ๆท่านใดดูไม่ทันหรือว่ายังไงนะครับก็สามารถกด stop แล้วก็ดูได้นะครับผมเพราะว่าคลิปวิดีโอนี้ชัดมากนะครับ ภาพเพิ่มเติมมีนะผมแต่อย่างไรคลิปในคลิปวิดีโอนี้ก็จะชัดที่สุดแล้วนะครับผม ชัดกว่านี้ต้องส่องเองแล้วครับ <laughs> นี่นะครับผมอันนี้รายการที่สิบสี่นะครับเนาะ นี่นะครับใต้ฐานก็จะมีรอยจานแบบนี้เลยนะครับเนาะรอยจานแบบนี้เลยนะครับผม ผิวเดิมๆเลยนะครับผมในรายการที่สิบสี่นะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบห้าแล้วนะครับเนาะในรายการที่สิบห้านี่ก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับผมพระสมเด็จอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ ในรายการที่สิบห้านี่ผมเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมหกร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคานี้เลยนะครับผมหกร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับ พี่ๆในนักสะสมสมเด็จนะครับในรายการนี้ก็ลองดูลองชมได้ครับพร้อมกรอบเลยนะครับผมสามารถนำขึ้นคอห้อยบูชาได้เลยนะครับผมพี่ๆสวยมากเลยนะครับนอกในรายการที่สิบห้านี้นะพระสมเด็จนะครับ ผิวเดิมเลยนะครับผมไม่ผ่านการล้างอย่างใดมาเลยนะครับ สวยมากแล้วนะครับเนาะนี่ก็เดินทางมาถึงครึ่งทางของพระใน อี พี นี้แล้วนะครับผมในรายการที่สิบห้าแล้วนะครับเนาะ สวยเดิมเลยนะครับผมทุกรายการเลยนะครับผม ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบหกแล้วนะครับผมในรายการที่สิบหกนี้ก็จะเป็นขุนแผนบ้านกลางนะครับผมขุนแผนบ้านกลางนะครับบ้านนี้แกชอบสะสมพระขุนแผนบ้านกลางมากๆนะครับ นี่นะครับผม แค่มีหลายองค์นะครับผมแต่ก็ผมก็จะพยายามนำออกมาให้พี่ๆได้เช่าหาบูชากันนะครับเนาะนำออกมาแบ่งปันพี่ๆกันนะครับ แต่ก็ใกล้หมดแล้วเลยครับผมบ้านนี้แกสะสมไว้เยอะมากนะครับผมพระขุนแผนบ้านกลางนะครับ ในรายการที่สิบหกพระขุนแผนบ้านกลางนี้ผมเปิดในราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับเนาะเปิดในเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ สวยตรงตามในคลิปวิดีโอแน่นอนนะครับพี่ๆไม่มีผิดเพี้ยนไปจากนี้เลยนะครับเนาะ ด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ลองดูลองชมกันก่อนได้ครับหากชอบใจก็อย่าลืมติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม จะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆรับประกันพี่ๆทุกท่านเลยนะครับพี่ๆจะได้รับพระตรงตามในคลิปวิดีโอนี้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเนาะ สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยนะครับผม ผมจะแพ็คให้อย่างดีเลยนะครับพี่ๆไม่ต้องกลัวพระได้รับความเสียหายหรือว่าชำรุดนะครับ ไม่ต้องเป็นกังวลในด้านนี้นะครับผมตัดด้านนี้ออกไปได้เลยนะครับผม ทางช่องเราแพ็คดีทุกองค์นะครับผม ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบเจ็ดแล้วนะครับผมในรายการที่สิบเจ็ดนี้จะเป็นจอบหลวงพ่อเพชรรุ่นแรกนะครับผมจอบหลวงพ่อเพชรรุ่นแรกนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมในรายการนี้ผมเอาในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับหากพี่ๆท่านใดชมแล้วชอบใจก็อย่าลืมทักมาสอบถามกันได้นะครับผม ใครไวใครได้นะครับผมในรายการแต่ละรายการนะครับ ผู้ติดตามมี หนึ่งพันสี่ร้อย ผู้ติดตามนะครับพี่ๆช้าหมดนะครับผมช้าหมดอดนะครับ สวยทุกองค์นะครับพี่ๆลองดูลองชมกันก่อนได้เลยนะครับเนาะลงทุกวันนะครับผมเวลาหกโมงเช้านะครับผมลงทุกวันนะครับผมหกโมงเช้านะครับ ก็จะมีพระมาแบ่งปันพี่ๆทุกวันนะครับผมผมจะพยายามหามานะครับผมพระบ้านของเก่าเก็บสะสมเครื่องรางราคาแบ่งปันหลักร้อยนะครับผม พระบ้านเดิมๆทุกรายการเลยนะครับเนาะในรายการที่สิบแปดเนี่ยก็จะเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะครับผมเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะจอบเล็กหลวงพ่อเงินครับผม นี่นะครับผม สวยมากเลยนะครับเนาะในรายการนี้นะครับเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับ พี่ๆท่านใดชอบก็อย่าลืมติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเนาะในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบเก้านะครับผมในรายการที่สิบเก้านั่นก็จะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับผมจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ เนื้อปิดองค์ลงรักแบบนี้เลยนะครับเนาะอันนี้เปิดในราคาห้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับผมเปิดในราคาห้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับ ลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับผมหากชอบใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมใน ไลน์ แอดนะครับผมหนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรสายตรงหาผมโดยตรงเลยนะครับผมเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ยี่สิบนะครับผมในรายการที่ยี่สิบนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับผมเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับผมเนื้ออัลปาก้านะครับ สวยมากเลยนะครับนอกในรายการนี้นะครับพี่ ลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับผมภาพชัดเจนวิดีโอคมชัดนะครับผมติดตามได้ที่ช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนี้ที่นี่ที่เดียวเลยนะครับ ในรายการที่ยี่สิบนี้นะครับผมเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับผมผมขอเปิดในราคาหกร้อยห้าสิบบาทนะครับเนาะเปิดในราคาหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่นะครับผมสวยเดิมเลยนะครับผมในรายการที่ยี่สิบนี้นะครับเนาะ พี่ๆท่านใดใส่หลวงพ่อทวดรายการนี้ลองดูลองชมได้ครับ สวยเดิมเลยนะครับผมในรายการนี้นะครับเนาะรายการที่ยี่สิบแล้วนะครับเหลืออีกทั้งหมดสิบสองรายการนะครับผม ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมในรายการที่ยี่สิบเอ็ดนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะครับเนาะ นี่นะกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม พร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะ ในรายการที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับ สวยๆเดิมๆทุกรายการเลยนะครับผมพระบ้านพระสะสมของเก่าเก็บราคาแบ่งปันหลักร้อยนะครับ ใน อี พี ที่หกสิบเก้านี้แล้วนะครับเนาะ อันนี้จะเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะครับผมในรายการที่ยี่สิบสองก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับผม นี่พระสมเด็จเชือกถักนะครับ เนื้อสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะ องค์ปิดทองลงรักนะครับ นี่นะครับผมองค์นี้เปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมเจ็ดร้อยบาทนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมเจ็ดร้อยบาทนะครับ ลองดูลองชมก่อนได้นะครับผม ชอบใจก็อย่าลืมสอบถามกันเข้ามานะครับนี่นะครับผมสวยๆเดิมๆทุกรายการเลยนะครับผม พระองค์จริงๆก็จะเหมือนในคลิปวิดีโอนี้แน่นอนนะครับผมสีเหมือนเหมือนเดิมชัดเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมไม่มีผิดเพี้ยนไปจากนี้เลยนะครับและรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะครับผมในรายการที่ยี่สิบสามนี้ก็จะเป็น พระหลวงปู่ศุขนะครับผมนี่นะครับผมพิมพ์พุทธมนต์นะครับผม ข้างรัศมีนะครับผมหนุมานแบกแท่นนะครับผมสวยๆแบบนี้นะครับผมเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆนี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะในรายการที่ยี่สิบสามนะครับผมพระหลวงปู่ศุขนะครับในรายการที่ยี่สิบสี่นี่ก็จะเป็นพระหลวงปู่ศุขเหมือนกันนะพิมพ์พุทธมนต์ข้างรัศมีเหมือนกันนะครับแต่อันนี้จะคนละพิมพ์กันนะครับเนาะนี่ในรายการที่ยี่สิบสี่นี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมห้าร้อยบาทเหมือนกันกับรายการก่อนหน้านี้นะครับผมห้าร้อยบาทเหมือนกันเลยนะครับเนาะจะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆหรือพี่ๆท่านใดสะดวกรับเป็นโอนเงินก็มีนะครับจะมีราคาพิเศษให้ ลดให้ได้นิดหน่อยนะครับผมนี่นะครับ สวยมากเลยนะครับเนาะ พี่ๆจะได้รับพระตรงตามในคลิปวิดีโอนี้แน่นอนเลยนะครับผม ในรายการที่ยี่สิบสี่แล้วนะครับเนาะในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะครับ ในรายการที่ยี่สิบห้านี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับผมเหรียญชนะโจรนะครับผมเหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกรุ่นชนะโจรนะครับผมอยู่ในกรอบเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับเนาะ สำหรับรายการที่ยี่สิบห้านี้นะครับผมเหรียญชนะโจรหลวงพ่อรวยเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับเนาะสามร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับ เป็นพระพร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอให้บูชาเลยนะครับเนาะพี่ๆลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับ หลวงพ่อรวยวัดตะโกรุ่นชนะโจรนะครับผมปีสองห้าห้าหกนะครับผม สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับเนาะ นี่นะครับผมในรายการที่ยี่สิบห้าแล้วนะครับ ในรายการถัดมานะครับผมในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ยี่สิบหกแล้วนะครับผมในรายการที่ยี่สิบหกนี่จะเป็นพระปรุหนังนะครับผม นี่พระปรุหนังนะครับผม ในรายการนี้ผมขอเปิดในราคานะครับผมห้าร้อยบาทนะครับเนาะเดี๋ยวสักครู่นะครับพอดีว่ากล้องมือถือสั่นนะครับเนาะ ในรายการที่ผมขอเปิดในราคาห้าร้อยบาทนะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับ ลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับเนาะในรายการที่ยี่สิบหกนี้นะครับผม พี่ๆท่านสนใจก็อย่าลืมติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับผม นี่นะสวยๆเดิมๆทุกรายการเลยนะครับผมหากมีเสียงรบกวนประการใดนะผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม เดินทางมาในกันแต่รายการที่ยี่สิบหกแล้วนะครับผม นี่นะครับผม พระประดูหนัง จังหวัดอยุธยานะครับผม นี่นะครับสวยเดิมเลยนะครับผม ผิวเดิมๆเลยนะครับพี่ๆลองชมกันให้ชอบใจกันก่อนที่จะสั่งเช่าบูชานะครับเนาะ พระมีหลากหลายรายการนะครับพี่ๆถูกใจองค์ไหนจริงๆก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ ขออนุญาตสักครู่นะครับในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับผมในรายการที่ยี่สิบเจ็ดนี้จะเป็นเหรียญ พ่อแก่นะครับเหรียญหลวงพ่อแก่นะครับ นี่นะผมในรายการที่ยี่สิบเจ็ดนี้ผมเปิดในราคาห้าร้อยบาทนะครับเนาะเปิดในราคาห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อแก่ในรายการที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะผมที่ระลึก ที่ระลึกนำพศสองห้าศูนย์ห้านะครับผมวัดหูกวางนะครับ อำเภอบรรพตจังหวัดนครสวรรค์นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะ ลองพิจารณาลองดูลองชมมันก่อนได้นะครับผมทุกรายการจัดส่งฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ยี่สิบแปดแล้วนะครับผมในรายการที่ยี่สิบแปดนี้เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดสักครู่นะครับผมเพื่อให้เวลาลงกล้องจะได้ชัดๆนะครับเนาะ นี่แต่ภาพที่อยู่ในกรอบนี่ก็จะส่องยากนิดนึงนะเพราะว่าแสงไฟสะท้อนนะครับ นี่นะครับผมในรายการที่ยี่สิบแปดนี้เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับผมเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนี้นะครับอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะครับเนาะกรอบเก่าๆแบบนี้เลยนะครับผมเปิดในราคาสี่ร้อยบาทนะครับผมเปิดในราคาสี่ร้อยบาทนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับ พร้อมเลี่ยมกรอบแบบนี้เลยนะครับเนาะสี่ร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมนี่นะด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะผิวเดิมๆเลยนะครับผม สวยเดิมคมชัดนะครับผมในรายการที่ยี่สิบแปดนี้นะครับผม ลองพิจารณาลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับ หากสนใจจริงๆก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเนาะ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ยี่สิบเก้าแล้วนะครับผมในรายการที่ยี่สิบเก้านี้ก็จะเป็น เหรียญหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมเหรียญหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ นี่นะครับผมในรายการที่ยี่สิบเก้านี้เปิดในราคาสี่ร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาสี่ร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับ ผิวเดิมๆเลยนะครับเนาะสำหรับรายการที่ยี่สิบเก้านี้นะครับเหรียญหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพลีปีสองห้าหนึ่งสองนะครับเหรียญกลมนะครับผม นี่นะครับผม ผิวเดิมๆเนื้อเดิมๆเลยนะครับผมด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะ พระองค์จริงๆก็สวยเหมือนในคลิปวิดีโอแน่นอนครับ สีธรรมชาติเลยนะครับเนาะในคลิปวิดีโอนี้นะครับเนาะ ตอนนี้ก็มาถึงรายการที่สามสิบแล้วนะครับผมในรายการที่สามสิบนี้อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะพอดีผมได้มาด้วยนะครับ จะเรียกว่าเป็นแผ่นหลวงพ่อเดิมหรือเปล่าผมก็ไม่ไม่ทราบนะแต่เจ้าของเดิมแกบอกว่าเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับพี่ๆสวยนะผมในรายการนี้นะผมจึงเช่ามาด้วยนะครับเนาะ ในรายการนี้ผมเปิดในราคา หนึ่งพัน บาทนะครับผม หนึ่งพัน บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะ สำหรับแผ่นหลวงพ่อเดิมนะครับอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะว่าเรียกว่าอะไรนะถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยพี่ๆด้วยนะครับหรือหากพี่ๆทราบข้อมูลของในรายการใดนะผมก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับเนาะผมจะได้นำมาเป็นข้อมูลนะครับผม นี่นะในรายการที่สามสิบนี้นะครับผมแผ่นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับเปิดในราคา หนึ่งพัน บาทนะครับเนาะนี่นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตวางสักครู่นะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดแล้วนะครับผม ในรายการที่สามสิบเอ็ดนี้ก็จะเป็นพระกล่องนะครับเหรียญพญาเต่าเรือนรุ่นแรกพิมพ์เล็กนะครับผม นี่นะครับผมปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ เหรียญพญาเต่าเรือนนะครับผมในรายการที่สามสิบเอ็ดนี้นะครับเนาะ ก็จะได้มาจากที่เดียวกับในเอ่อ อี พี ก่อนหน้านี้นะผมคือ อี พี ที่หกสิบแปดนะครับผมอันนั้นก็จะเป็นพระกล่องเหมือนกันนะครับจะเป็นกล่องปลดหนี้เต่าหลวงปู่หลิวนะครับแต่นี่ก็จะเป็นเหรียญพญาเต่าเรือนนะครับผมปีสองห้าหนึ่งสองนะครับ นี่นะผมในรายการนี้นะผมในรายการที่สามสิบเอ็ดก็จะมีทั้งหมดสามองค์ด้วยกันนะครับแล้วก็จะมีกล่องหนึ่งกล่องนะครับ ในรายการที่ผมขอเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับผม สำหรับชุดเหรียญพญาเต่าเรือนนะครับผมหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะผมจะลองลงกล้องให้พี่ๆดูในแต่ละรายการใน อี พี เอ่อในรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับผม ก็จะมีประกอบด้วยกันทั้งหมดสามองค์นะครับผม นี่นะผมเต่านวะแล้วก็เต่าเงินแล้วก็เต่าทองแดงนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับเนาะ นี่นะผมเต่าหลวงปู่หลิวนะผม สวยมากเลยนะผมในแต่ละรายการนะครับ พี่ๆลองดูลองชมกันได้ชอบใจกันก่อนได้เลยนะครับเนาะ บ้านนี้แกเก็บพระไว้ดีมากนะครับ ผิวเดิมๆทั้งทั้งนั้นเลยนะครับผมพี่ๆลองดูได้นะครับผมอาจจะมีคราบอะไรไปบ้างนะเพราะว่าผ่านมาตามกาลเวลานะครับผม ในรายการที่สามสิบเอ็ดแล้วนะครับเนาะ ลองดูไปพร้อมกันอย่างช้าๆเลยนะครับพี่ๆหากพี่ๆท่านใดดูไม่ทันก็สามารถย้อนกลับไปแล้วก็ดูได้นะครับผมแล้วก็กด stop ดูได้ครับผมแต่ละจุดนะครับผม ในอันนี้ก็จะเป็น เต่าเนื้อทองแดงนะครับ พญาเต่าเรือนนะครับเนาะนี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ พญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับผม กล่องเดิมเลยนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับราคานี้ให้ไวเลยนะครับพี่ๆพลาดหมดอดนะครับ นี่นะครับผม สวยมากเลยนะครับเนาะ ในรายการที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับเนาะในรายการสุดท้ายของวันนี้นะครับขออนุญาตสักครู่นะครับ ผมขออนุญาตวางแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับผมผมได้มาด้วยนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเรียกว่าเป็นชุดอะไรนะครับผม ชุดสมเด็จวัดระฆังหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะพอดีว่าเจ้าของเดิมแกไม่ได้แจ้งไว้นะครับ นี่นะผมในรายการที่ สามสิบสอง นี้นะครับพี่ๆท่านใดอยากชม ภาพเพิ่มเติมแต่ละองค์ที่มีทั้งหมด ห้า องค์นี้ก็สามารถทักมาในแชทได้เลยนะครับผมใน ไลน์ แอด หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับในรายการที่ สามสิบสอง นี้นะครับผมเปิดในราคา หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับเนาะเปิดในราคา หกร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรีนะครับ หากพี่ๆท่านใดสนใจเช่าบูชานะครับผมสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมใน ไลน์ แอดนะครับ หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับหรือว่าจะโทรหาผมในเบอร์สายตรงก็ได้นะครับเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก ก็ได้เหมือนกันนะครับหรือจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ตรงด้านล่างนี้ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมทางช่องวัตถุมงคลต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ